สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผักอีกแล้วนะคะ เมนูเจอีกแล้วนะคะ เมนูสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะ จะทำหลนเต้าเจี้ยวสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะ เมนูเจนะคะ ว่ามาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เราก็จะใส่นะคะ มีข่านะคะข่าตะไคร้กระชายนะคะนี่คือกระชายนิดนึงแล้วก็พริกนะคะ กระเทียมหอมนะคะ หัวหอมนะคะ สีเหลืองนะคะ หอมแดงแล้วก็หน่อไม้นะคะ สมุนไพรอะไรที่เรามีเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องคิดว่ามันใส่ได้หรือไม่ได้ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ สมุนไพรนะคะ มันก็คงไม่ สมุนไพรก็คือมีแต่ประโยชน์มันไม่เป็นพิษเป็นภัยนะคะเพื่อนๆสมุนไพรอะไรก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่ตามที่เราชอบนะคะ ไม่ได้เอาสูตรของใครของใครนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ เป็นหลนเต้าเจี้ยวสมุนไพรนะคะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะยานิดมีเท่านี้ก็จะใส่เท่านี้นะคะ ได้หน่อไม้มานะคะ วันนี้นะคะ หน่อไม้มาหนึ่งกระป๋องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแต่ใส่เข้าไปหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็ประมาณนั้นจะใส่ไม่ใส่เยอะนะคะ ถ้าเกิดว่ามันดูว่ามันน้อยไปก็ใส่เพิ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นที่เมืองไทยยานิดก็จะใส่พวกข่าตะไคร้อะไรให้เยอะๆเลยนะคะ อันนี้คือมันมีเท่านี้ก็คือจะใส่เท่านี้นะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนนะคะ ไม่ใช่ใส่กระเทียมใส่พวกอันนี้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆพริกเดี๋ยวก็ใส่ทีหลังข่านะคะข่าตะไคร้กระชายนะคะ ขิงนะคะ ขิงจะใส่ขิงเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บขิงก่อนนะคะ เมื่อกี้ก็ลืมนะคะ ลืมทำขิงนะคะอ่ะเราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆทีนี้จะหั่นขิงก่อนนะคะดูแม่ครัวลืมอะไรนะคะ ลืมขิงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะมาหั่นขิงนะคะก็ หั่นเสร็จก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ สมุนไพรทุกอย่างนะคะ หั่นเสร็จก็โยนลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรอะไรเลยนะคะ ทีนี้คิดว่าจะใส่หน่อไม้เพิ่มนะคะ จะใส่พริกเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ หล่นเต้าเจี้ยวสมุนไพรนะคะ ดูนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ หล่นพริกหรือเปล่าเนี่ย มีทุกอย่างเลยนะคะพริกขิงข่าตะไคร้นะคะ มีทุกสมุนไพรเลยนะคะ คราวนี้เราก็จะใส่ปรุงรสเข้าไปนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ เต้าเจี้ยวมันก็จะเค็มเค็ม เดี๋ยวเราจะใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะดังเสียงพัดลมนะคะ ใส่เดี๋ยว หนึ่งทัพพีเนาะคงจะพอนะคะ ใส่เยอะก็กลัวจะเค็มนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ อันนี้จะชิมดูก่อนนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ อร่อยจังเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือเลยนะคะความจริงจะต้องใส่เกลือน้ำตาลแล้วก็ เต้าเจี้ยวนะคะ รสชาตินี่โอเคเลยนะคะแต่เย็นนี้จะเพิ่มเต้าเจี้ยวอีกสักนิดนึงนะคะ ชอบเต้าเจี้ยวนะคะ หลนเต้าเจี้ยวสมุนไพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูดมาแล้วปลูกเองนะคะมีความภาคภูมิใจเสนอใบมะกรูดที่ปลูกเองกับมือนะคะ โดยการปลูกโดยการใช้กิ่งแบบควบแน่นนะคะเพื่อนๆใส่ลงไป ภูมิใจมากเลยนะคะในการปลูกใบมะกรูดได้ เพราะว่ามะกรูดที่เพื่อนไปซื้อนะคะต้นหนึ่ง200กว่านะคะเบี้ยหนึ่งอ่ะแต่ยายนิดสามารถปลูกเองได้นะคะภาคภูมิใจมากเลยนะคะใช้กิ่งไป6กิ่งนะคะก็คือฟื้นคืนชีพหมดทั้ง6กิ่งเลยนะคะ6กิ่ง กิ่งใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวดูสิ ใส่เกลือสักนิดนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ รสชาติมันจะได้แหลมขึ้นนะคะเพื่อนๆรู้เพื่อนๆเข้าใจคำว่าแหลมขึ้นหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะย้าย กล้องมานะคะ เห็นไหมคะ นี่คือ เต้าเจี้ยวหลนสมุนไพรนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเอา มาเทกันมาเทกันนะคะ มาแล้ว เต้าเจี้ยวนะคะ โอ้โหเดี๋ยว เอาน้ำมันออกก่อนสักนิดนะคะ มองไม่เห็น ชิ้นส่วนนะคะ อ่ะเราออกมาประมาณนี้นะคะ เวลาโชว์จะได้ไม่หกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะโรยด้วยใบมะกรูดนะคะสุดท้ายนะคะ ใบมะกรูดใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกนะคะยายนิดไม่มีพริกสีแดงนะคะเพื่อนๆ พริกเพื่อความสวยงามเข้าไปนะคะ สักนิดหน่อยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเมนู เต้าเจี้ยวหลนสมุนไพรนะคะ สูตรยายนิดนะคะมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะทุกสมุนไพรรวมอยู่ในหม้อนี้หม้อเดียวนะคะสมุนไพรอะไรก็ใส่โยนลงไปเลยนะคะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรก็โยนลงไปในหม้อนะคะก็กลายเป็นเต้าเจี้ยวหลนสมุนไพรนะคะ กินเพื่อต่อสู้กับโรคภัยต่างๆนะคะมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ร้อนนะคะมือสั่นแล้วนะคะร้อนจนมือสั่นแล้วนะคะเพื่อน ก็ ฝากด้วยนะคะ เต้าเจี้ยวหลนสมุนไพรนะคะแล้วก็นั่นคือหน่อไม้นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ